สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเสนอ พลังคิด สวัสดีครับเพื่อนๆได้เวลาจุดพลังคิดกับต้นคิดกันแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะต้นคิด
อาจารย์ครับระยะนี้ได้ยินใครๆก็พูดถึงการใช้งานบลูทูธกันอยากรู้จังเลยครับว่าบลูทูธคืออะไรกันแน่ครับ
บลูทูธเป็นมาตรฐานในการส่งข้อมูลของเครือข่ายส่วนบุคคลแบบไร้สายโดยอาศัยคลื่นวิทยุและมีระยะทางในการส่งไม่เกิน สิบ เมตรค่ะ มีใช้กันในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายชนิด อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีระบบบลูทูธเหมือนกันสามารถเชื่อมต่อกันในงานต่างๆได้ เช่น ส่งรูปภาพจากโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่ง รวมถึงการใช้บลูทูธเพื่อความบันเทิงต่างๆค่ะ
ว่าแต่เพื่อนๆเคยใช้งานบลูทูธกันบ้างไหมครับส่งคำตอบกันเข้ามาต้นคิดมีพวงกุญแจสวยๆมอบให้ครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี